เมฆดำทะมึนปกคลุมทั่วบริเวณอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีตอน เกือบจะ4 โมงเย็นนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกหิวนะฮะก็ กะว่าจะไปหา รับประทานอาหารมื้อบ่ายควบค่ำนะฮะเพราะเราไม่กินมื้อเย็นเนาะ เป็นช่วงลดน้ำหนักนะฮะ ความอ้วนคืบคลานเข้ามานะ มาแล้วก็ไม่ไปนะ ฝังอยู่ในตัวเราเนิ่นนานแล้วเนาะนะครับ น้องวัวน้องควาย กำลังนะ เคี้ยวหญ้าอย่างอร่อยเลยนะฮะ นู่นฮะ วัวอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ก็น้องควายนะฮะ การมาของชาวบ้านที่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้ก็ สะดวกดีมากเนาะนะฮะเพราะว่า เจ้าของที่เนี่ยเขาก็หยุด นะปลูกมัน นะมา2 ปีแล้วเนาะนะครับนี่ก็เข้าปีที่3แล้วมั้งนะที่เขาหยุดนะฮะ เราเห็นแค่ปีแรกเท่านั้นเองนะไอ้นี่เป็นน่าจะเป็น จ่าฝูงเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ให้ตัวอื่นมาอยู่ใกล้ตัวเองเลยนะสร้างอาณาจักรในการกินหญ้านะ <laughs> เอ๊ะร้ายไม่เบานะเนี่ยนะครับ แล้วก็มีกลุ่มหน้าแหลมมาด้วยเนาะนะครับตามเจ้าของมานะฮะ แล้วก็มีหน้าแหลมเจ้าถิ่นนะที่มาอยู่ นะรอบบ้านเรานะ2-3 ตัวนะฮะ นะฮะไม่รู้ว่าจะทะเลาะกันไหม พวกเองว่าไง มีบุคคลภายนอกมา นั่นบุคคลภายนอกมานะ มาอัปเดตนะฮะทุ่งนาของเราบ้างเนาะนะ จากวันอาทิตย์ที่เรานานอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่6แล้วนะครับผม มี ความเปลี่ยนแปลงนะอย่างเห็นได้ชัดนะฮะนั่นก็คือ นะต้นข้าวทุกกำทุกกอที่เราปักดำลงไปที่นาของเราตอนนี้โอ้โหเป็นไงครับ รอดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ นี่นะครับ การจับรากนะฮะ โคนเอ้ย นะฮะ แน่นมากนะครับ ไม่กังวลเรื่องข้าวลอยแล้วนะฮะโดยเฉพาะพี่เสือเนี่ยหวั่นเกรง นะเกรงมากที่สุดเลยนะกลัวอายเพื่อนๆทุกคนเลยนะเพราะว่า นะเราดำนาไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยแม่นนะฮะไม่ค่อยแน่นนะ แต่ตอนนี้นะ สบายใจ 100% นะฮะติดหมดแน่นอนนะโอ้เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะบางจุดเนี่ยเป็นแถวเรียบแบบ เรียบร้อยดีมากนะฮะนี่นะอย่างจุดนี้เป็นต้นนี่นะฮะไม่รู้ว่าใครดำนี่นะเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเลยนะครับ บางคนก็ถนัดแบบครึ่งวงกลมนะฮะบางคนถนัดแบบ นะฮะ ตารางนะฮะ อ่ะนะครับคุณผู้ชม เรามาทำอะไรกินกันดีกว่าบ่ายนี้นะฮะ เปิดแก๊สตั้งเตานะฮะ เทน้ำลงไป รู้แล้วใช่ไหมครับว่าจะทำอะไรกิน <laughs> ใส่น้ำซะเยอะเลย ใส่เยอะเข้าไว้นะฮะ เปิดตู้เย็นเอาไข่ออกมา ใส่ไข่ไปเลย2 ฟอง นะโอ้นี่ไงลืมเห็นผักบุ้งคุณผู้ชม ป๊าด ป้าที่บ้านเก็บมานะสวยมากเลย ถึงกับตะลึงทำไมผักบุ้งสวยขนาดนี้ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง น้ำนะเริ่มเดือดแล้วนะฮะ อย่างแรกเลยใส่ลงไปนะฮะพิเศษวันนี้นะครับ นี่ กุ้ง2 ตัวใส่ลงไป อ้าว เป็นไงล่ะนะฮะบอกแล้วว่ามี นะฮะของดีนะฮะมือนี้นะฮะ พิเศษอีกแล้วนะฮะใส่มาม่านะฮะ รส เส้นเล็กนะฮะ รสก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสนะ2 ซองนะครับ นะแต่ว่าเครื่องปรุงเราจะใส่แค่ซองเดียวนะ FC นะไม่งั้นมันจะเค็ม จัดเกินไปนะครับ ใส่แค่ซองเดียวพอนะฮะ และอีกอย่างคือผงนัวนะมันจะเยอะนะฮะ แล้วก็ตามไปด้วยไข่นะใส่ไปเลยไม่ต้องรอนะฮะ ใส่ไปเลย ไข่ก็ซองนะครับ บอกแล้วทุกอย่างนั้นสองนะฮะ คุเลคุเลหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผักบุ้งนะครับ นะฮะหั่นใส่ลงไปนะฮะ เอาตามที่เราชอบเนาะ อยากกินเยอะก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ตรงโคนมันเอาทิ้งไปนะฮะ คุเลคุเล เพิ่มความนัวนะฮะก็ปรุงรสตามใจชอบนะฮะเดี๋ยวพี่เสือก็จะใส่ นี่นะฮะ เพิ่มสีสันนะครับ อีกนิดนึง แล้วเราก็ชิมดูนะรสชาติเป็นประมาณไหนนะฮะ ชิมได้เลยนะครับ อันนี้เรากินของเราคนเดียวนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนช้อนไปมานะ รู้สึกว่ามันยัง สีไม่สวยเท่าไหร่เนาะนะครับ ต้องมีเทคนิคนะฮะ นั่นก็คือนี่นะฮะใส่น้ำพริกของแม่นกลงไปนะฮะ เป็นน้ำพริก เผากุ้งนะฮะมันจะเข้ากันมากเลยนะครับเพราะว่า เราใส่กุ้งลงไปแล้วเนาะ อีกนิดนึง โอเค เพิ่มสีสันให้สวยงามนะฮะเพิ่มรสชาตินะฮะน้ำพริกเผากุ้งนั่นเองนะฮะสนใจน้ำพริกของแม่นกก็ ติดต่อไลน์เบอร์โทรผ่านช่องแม่นกได้เลยนะฮะแม่นกนาแก เรียบร้อยปิดแก๊ส จะบอกว่าสีสวยมากนะฮะ นี่นะเห็นไหมครับผมนะเดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยกันนะครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะครับนะครับขออนุญาตไปกินก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปเสือกินแซ่บนะครับ